รายการไอชแนลครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้นะผมก็เพิ่งโหลดมานะจ๊ะเด็กๆนี่นะฮะ ก็เป็นเกมยิงนะฮะ เกม ยิงซอมบี้ ไม่ได้เกม เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะเพิ่งมาเล่นนะมาเช้ากด เสียงอาจจะดังหน่อยนะผมเล่น เขาเรียกอะไรละ เล่นบ้านผมใกล้ถนนนะครับไม่ได้อยู่ในซอยแล้วทีนี้ โอเคนะครับ ไปเลยนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นฆ่าซอมบี้กันเลยนะ เกมนี้ก็โหลดได้นะครับจาก Play Store นะครับ ที่399ก็โหลดได้แล้วก็ Google ก็โหลดได้ นะครับ โหลดได้หมด นี่นะครับ ช้ามาก เสียงรถอาจจะดังหน่อยครับขอ โทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยเพราะว่า บ้านผมไม่รถที่บอกไปแล้ว นี่ก็มาแล้วนะครับนี่ก็เป็นพระเอกของเรานะ เอาไปแล้วนะครับ ผมที่จะมา หรือเปล่า โอ้ยยากนะครับ ไม่ได้แล้วว่าหมาเนี่ย ไม่ได้แล้วนะหมาเนี่ย อะไรครับอะไรครับ นี่นะครับ เลย จะตายไหมเนี่ย ตายตายเพราะกูนี่ โอ้ผมก็ตายผม ชนะแล้วครับผมชนะแล้วนะครับ เสร็จแล้ว นี่นะฮะ ของเรา ไม่เท่าไหร่วะได้แค่นี้เหรอ ผมขอคลิปจบไม่ขอคลิปดีกว่า อย่าลืมมาทืบไลค์ผมด้วยนะครับผมก็จะคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อติดตามไปกับผมนะครับให้กดกระดิ่งด้วยนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย ปิดแล้ว